อะไรอ่ะ
เฮ้ย ชนแม่งให้ล้มไหมใครวะไอ้แรปปะ
ไม่รู้ฮะ
ป้าตามคันทันเหรอ
ทันรถป้าแรง
โอ้ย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 
รถป้ามีความรู้สึก ไอ้แรป ใช่เหรอวะ
เขาบอกว่า
รับตำรวจอาสาหน่อย
โอ้โหแป๊บนึง
เร็วบัตรมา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 
ฟ้างงแงเหมือนหนูกับเจเลย ชนเลยป้าเขาจะได้ทำอะไรป้าไม่ได้
มันเวอร์วายขี้เกียจแกล้งมัน
ป้างงแงได้หนูจริงเลย
ไม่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  ไม่มีอ่ะ
เถียงด้วย
ทำไมป๊าป๊าถึงอยากเป็นตำรวจอ่ะ
เคสมันเยอะดีน่าจะ
ชอบเหรอ
เคสเยอะมีอะไรทำดิ
แล้วถ้าสมมติป๊าป๊าไปทำงานหนูนั่งไปดูด้วยได้ปะ
ไม่ได้อ่ะ
โอ้ยนี่ไงอยู่ในตู้เต็มเลย
ชีวิตโคตรจั่ว
เอาพี่ก็มายุ่งเหมือนพี่บ๊อบ พี่ก็อยากรู้เหมือนกัน
แต่กลางใส่แว่นครับหมอ
คนไหนอะ
หมอครับหมอไม่ใส่น้ำเกลือให้ผมอะ
ใส่น้ำเกลือ
คนไหนล่ะคนไหนอะ
หมอผู้
ใส่น้ำเกลือทุกคนเลยครับ
หมอถอยมาก่อนถอยมาก่อน ให้หมอเลยสวนนะครับ
ยูแต่เราจะผ่าน
มันกดตู้ไปอยู่แล้ว
อาสู้
โอ้รถไฟอ่ะผิดอ่ะ
อาสู้ เอ้ย นี่คือการทักทายกัน
อาโซอี้ป๊าป๊าแฟชั่นหนูไป
ขอกล่องซ่อมเลยครับสองคนอ่ะสองคันนี้เลยเอา มาคนละกล่องเลยครับ
นะโซอี้ป้าแกล้ง แกล้งด้วยความรักอ่ะ
ป๊าเอาแฟชั่นหนูไปนะโซอี้
นะโซอี้ป้าแฟชั่นหนูไป
ขอไหมอ่ะ
ไปแยกตู้เลยกระต่าย
เรือนได้ปะ
ป๊าป๊าไม่ได้ขี้เลือนซะหน่อย
พังแล้วครับพังแล้วครับลงครับลงลงลง
ฉันนะตุนิดหน่อย แต่ไม่ถึงกับเลือน
ลุมเอาคันนี้เลยลูกเอาเลยคันเนี้ยเอาดิ
ครับผม
เอาดิ
นะเก็บวุฒินะครับเก็บวุฒินะครับ
โดนลุมครับตำรวจ
อะไรครับอะไรครับอยากเอาไงครับ
ดู
คุณอยากเอาไงครับคุณอยากเอาไงครับ
ทำอะไรพ่อหนู
เออ
นะครับ
คุณตำรวจคันพอสครับได้ยินผมไหมครับ
เขาแกล้งพ่อหนู
อะไรนะฮะ
ให้ไปแล้วอยู่
ตำรวจไปทำคดีก่อนก็ได้ครับผมตีกันเล่นฮะ
ผมนั่งในนี้นานแล้วนะเนี่ย
ผมตีกันเล่นครับ
ตำรวจผมนั่งเป็นชั่วโมงอ่ะเป็นครึ่งชั่วโมงอ่ะเขาไม่เห็นผมอ่ะ
เขานั่งอยู่นี่นานแล้วอ่ะเขาบอก
ฝากไว้ก่อน
รถเกก็อย่างเงี้ยแหละพี่ต้องทำใจ
เขาฝากไว้ด้วยอ่ะแล้วเมื่อไหร่เขาจะมาเอาอ่ะ
พี่
อะไรนะลูก
ชุบไหนหมอ
ครับครับ
นี่ครับคนนี้เลยที่นี่นะครับ
เก็บปากลงไปด้วยเก็บปาก
พี่มีอาหารให้น้อง
อันนี้อยู่ไหนลูก
ไอฮายอยู่ไหนวะไอฮายอ่ะ
80ครับพี่
อะไรนะ
เลขอะไรครับ
1580มีอาหารให้น้องไหม
ใส่บินหนึ่งใส่บินผมดีกว่า
ไอฮายอยู่ไหนไอฮายอ่ะ
ขอบคุณครับพี่
โอ้น้ำเกลือเหรอ
ใช่ใช่ผม
ขอบคุณครับพี่อุ้ยแล้วพี่บัมกับใครอ่ะแล้วพี่บัมกับใครอยู่
ไม่รู้
ยิงลงมายิงลงดิ
พร้อมกับลุงเอ็นดู
ป๊าป๊าชอบเล่นกับลุงกิจกรรมน่ารักน่ารักของครอบครัว
ใช่
ชนรถกัน
ได้กันน่ารักจังเลย
เหมือนในดรีมเวิลด์เลย
รถไม่เป็นไรเลยวะ
รถป๊าป๊าสุดยอดไงลุง
ลงดิลงลงลง
อันนี้ไอเอ็มใช่ไหม
เอาโทรศัพท์ไหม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 ได้
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาลุงเลยเอาลุงเลยใส่ลุงดิใส่ลุงดิ
ครับผมครับผม
เอาดิ
พี่รอพี่รอพี่กระเป๋าเลยกระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไรเอาโทรศัพท์กระเป๋า
สวยเลิกสวยติด
ทีละคนทีละคนข้างเข้า
ติดก่อนเลยอ่ะโอ้โหโอ้โหลูกเอาลูกเอ้ลูกสู้เข้าเอ้ย
พี่รอพี่กระเป๋าอะไรไม่พี่ผมให้คนละ3เครื่องไงกระเป๋าอะไรครับพี่รู้กระเป๋า
สู้
เอาเราไม่ช่วยแล้วเราจะบอกสู้กูโดน
ตีผิดคน
ตีผิดคน
คุณทำร้อยผม
กูว่า370ไม่มีเอาไอ้กิ๊บมา
ไอ้โซ่มึงตีอะไร
เอากระเป๋าอะไรเอากระเป๋าอะไรเอากระเป๋าอะไร
ไอ้โซ่มึงตีอะไร
แล้วเป็นไงเก็บหมด
โอ้ยใส่กอดตตัว
โทรศัพท์
เออไอ้นั่น เออ เออ ก่อน
มีอะไรเลย
ให้หมอมาชุบดิ
เออ อ๋อครับข้างนอกเกิดแล้วครับหมอ
หมอครับข้างนอกเกิดเลยครับ
พี่ให้น้องโชว์
รบกวนเปิดวงกระซิบคุยกันหน่อยนะคะหมอไม่ได้ยินคนไข้ค่ะ รบกวนด้วยนะ
บอกเขาไม่เอามึงสักบาทเลยอ่ะ
นั่นแหละพี่
อุ้ยตายอยู่ข้างนอก อะไรอ่ะอันนี้ตีกันเหรอ
ไม่ใช่ครับรถชนครับ
โอ้ย
คนบื้อครับ
ขอนะขอเลยตอนเนี้ย
ทำไรพี่
เก็บหมดอ่ะ
เก็บหมด
เก็บหมด
กวาดอะกวาดแบบโบลิ่งอ่ะ
ที่นอนอยู่ตรงนี้เหรอ
ผู้หญิงครับ
เย้ตึง
โอ้ยหน่วง
ว่า
คนไหนไม่ได้ตีเนี่ย หมดเลยเหรอ
กูได้แล้ว
พี่เขาไม่ได้ตี
กูจำเลขไม่ได้ว่ะ ถามมันดิ5มีแต่954เลข ไปเอากล่องซ่อมไหมกูกล่องดิไอ้ละ
แล้วคนอ่ะ
โอ้โหน้อยกว่าหนูอีกจะบอกให้
มีคนอ่ะ
ไปโรงพยาบาลดีกว่าไปโรงพยาบาลดีกว่าไม่รู้อะไร
น้องไม่กลัวอะไรอินฟินิตี้
เฮ้ยพี่จะถอย
ไม่ผมแทงกันเล่นครับหมอ
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ไม่เป็นไรครับคุณบ๊อบส่งโรงพยาบาล
โอ้โห
เดี๋ยว
กันเล่นนะพี่
เอ้ยพี่มาบอกเขาดิ
พี่
ไป
พูดเลยกลับมาแทงแค่คืนนี้ไม่ได้ไม่เอาคุณสักบาท
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ค่ะไม่ค่ะปวดหัวมากตู้ปลา
ชอบว่ะ
ต้องวิ่งไปเอารถอีก
เลเซอร์มึงทำอะไรมึงตีเขาไม่โดนเลยโคตรบูดอ่ะน้อง
อะไรวิ่งเข้าไป
ไม่เข้านานไงน้องไม่เข้านานน้องกินเฮลอ่ะ
เอ้ย
ขอบคุณครับคุณหมอ
ไม่ต้องชุบฮะไอเสียงตัวเมื่อกี้เนี่ย
เลข35ครับ
คุณหมอเรียกอะไรคะ
พี่จ่ายให้หมดเลย
ใช่พี่จ่ายหมดเลย
มาว่า
โชว์ไป
บอสโซ่ผมแบบโซ่ไม้ประธานของผมไม่ได้
ก็หนูเห็นพี่เล่นกันนะหนูก็เลยไม่จริงจังมันเปลืองของ
ไม่มึงจริงจังแต่มึงไปตีหลังเขาให้โดน ไอช็อตที่ตีหลังเขาอ่ะควรโดน
ครับอย่าว่าบอสครับ
กระเป๋า
คนเรียบร้อยค่ะ
หมอเลขอะไรครับหมอ
35ครับ
ได้จ่ายแล้วค่ะ
กูรู้เว้ย
จ่ายแล้วเหมามาที่เฟย์แล้วเดี๋ยวเฟย์ส่ง
หมดแล้ว5 คน
ที่สับอะไร
เอาจ่ายแล้วจ่าย
ขอดีเอ็กด้วยได้ไหมครับ
อันนี้เป็นค่าดีแล้วกัน
โซ่ๆค่ะ
ไปส่งหน่อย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 
เอาหมดเลย
ส่งหน่อยไปส่งหน่อยไปส่งหน่อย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 
ไม่ข้าวไหมอะพี่
มีโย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 
แป๊บนึง
มีอยู่มีอยู่
มีโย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 
มีอยู่มีอยู่
มีโยมีโยมีโย
มีอยู่มีอยู่
เลขอะไรเลข
มีโยมีโย
169
เลขอะไร
ไปด้วย
1519ครับพี่
ขึ้นรถอยู่
รถเต็มรถเต็มยัดท้ายรถยัดท้ายรถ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 เนี่ยแล้วไม่บอกหมอให้เขาชุบล่ะฮะให้กลับมาโรงพยาบาลทำไม
ก็
เนี่ยมาทำไรอ๋อโทษทีพี่
ทำไมอ่ะ
อ๋อโทษทีพี่โทษทีพี่โทษทีพี่โทษที
นะ
พี่เซิร์ฟมันจะรีแล้ว
เร็วขึ้นมาอีกคนนึง
รีบกลับเลยค่ะเหลือ10 นาทีนะ
พี่เปา
ดีนะคะ
พี่รู้ไหมเนี่ยเขาตีกัน4 5 6แก๊งเลยน่ะฮัลโหลพี่
ครับ
ไปดูนะตู้ปลาไปดูตู้ปลาไปดูพี่ไปดู เร็วเดี๋ยวไปดีนี่ไงพี่ไปดูตู้ปลาเขาอยู่พึบเลย อย่าใส่ท้ายรถหน่อยอย่าใส่ท้ายรถหน่อย
ไม่บ๊อบขึ้นมาดิบ๊อบขึ้นมาดิ
ไม่เอาเนี่ยอย่าใส่ท้ายรถนี่ไงเดี๋ยวพี่เปาไปด้วยนี่ไง
โอ้ย
มันรีเปล่า
อะไรพี่
โดนงัดแล้วบอส
นี่กัน
พี่ไปดูพี่ไป
โอ้ยหัวจะปวดหัวจะได้ไป
ไหนเนี่ย
ดูตู้ปลา LK เข้าตู้ปลาพี่ไปดู
โอ้
ใช่อยู่เต็มเลยอะ
เดี๋ยวมาส่งอีกรอบนึง
มันไม่มีอะไร คุยกันได้ก็คุยกันดีๆแค่นั้นแหละ
ไอ้ฮายเป็นไรเข้าตู้อ่ะ
เออครับเออครับพี่
เออห่อเลยเหรอ
เด้อไปแล้วเด้อ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ทำไมอ่ะ
เหมือนแบบ
หายฟรี
แล้วมึงตีใครอ่ะฝรั่งมา
เจอกันอ่ะปากหลัง
ผมยืนคุยอยู่หน้าบ้านแล้วผมสลบแล้วผม
ปากหลังมันหายได้
อ๋อเลขอะไรเลขอะไร
896ครับพี่
ตีไหม
ขอบคุณครับพี่บ๊อบ ขอบคุณครับ
มึงเคยให้กูป่ะ
ครับ ครับพี่
ใครอยากได้อะไรไหม
ขอบคุณมากครับ
อยากได้เงินอยากได้เงินอยากได้เงิน
อันนี้ถือมึงเอาไปขายนะ7 ห่อ ห่อละ2,500มึงมีเงินแดงใช้แล้ว
ขอบคุณมาก
ถือว่าเป็นถุงศพถึงศพ เอาไปห่อคืนโอเคป่ะ
ได้ครับพี่
โอเค ใครให้เศษเหล็กกูมาวะ ใครเขาปาดอะไรกันอะ
อะไรอ่ะ
อะไรไรนั่น
ดิมันเป็นอะไรเลย
เอ็นดูชั่วร้ายจัง
ธรรมดา
ด้วยอ่ะ
ใช่
ดูแบบเสียงโคตรจ้า
แต่ก็ดีแล้วครับที่ไม่เป็นไรไปอ่ะ
เสียงเหมือนพี่หวังผีเลยอ่ะ
ไอคือพี่หวังผีครับ
โอ้โห
พี่หวังผีสวัสดีค่ะ
บอกพี่ครับสวัสดีครับ
หวังปี้
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบมานี่หน่อยหวานเจี๊ยบ
หวังปี้
ครับบอกพี่ครับว่าไงครับ อันนี้ไปเที่ยวกันเหรอ
ใช่
ทัศนศึกษา
ป้ากำลังสอนให้กระทืบคน
ใช่ใช่ ผมปั๊มยาด้วยเมื่อกี้
สอนทึบคนเลยเหรอ
ตึงมากเลยนะ
ใช่แล้วไม่ได้หวัดดีนะกับบอสเลยนะโซอี้หวัดดีค่ะบอสโซ่หวัดดีครับ
สวัสดีค่ะนะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลย
เรียกโซ่ก็ได้ครับครับ
ครับอาโซ่
ครับ
บอสผมมีแค่คนเดียวครับ
ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
บอสโซครับ ยาย
พี่
เก่ง
เออ
น่าจะเป็น
เอาไปเอาไปเอาไปด้วยเอาไป เอาไปด้วยเลย ไอ้เจ้ารถไม่รักดีรถสนจัน รถสนจัน รถสนจัน
จริงทำแล้วมึงได้อะไรวะเนี่ยเพื่ออะไรสะใจเหรอ
ใช่ไหมป๊า
ผิดเหรอมึงอ่ะ
รถสนจันใช่ไหมป๊าป๊า
ใช่รถสันเจิ้นอะของเก๊อะ
รถสนจัน
18 ล้านครับ
นี่เรา18 ล้านไม่มีอยู่ในร้านค้าอยู่อย่ามา
ทำไมสภาพเป็นอย่างเงี้ยลุงเอ็นดู
ขอเขามาครับเขาให้มา
ของใครอ่ะพี่ของใครมา
คนในแก๊งมันมีรถเก่าๆเต็มเลย
ผู้หญิงหรือเปล่าใช่ไหม
ผู้หญิง
ไม่คันนี้มันเพิ่งเอามาลงไม่ใช่หรอ
ไม่รู้ว่าบอกมีรถเยอะ
แน่
มันเพิ่งเอาลงมาลงเองนะไอ้คันเนี้ย
เอ็นดูลุงเอ็นดูหรือเปล่า
ไม่ถึงเดือนเลยเอ้ยอะไรอ่ะอุ้ยโอ้โหริเวอร์7
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
โอ้เอาแล้วเลือดเสียเงินแล้ว
ปืนบวกเจ็ด ว้าจะบวกไหม
ไม่มีเลยปะ
บวก5หนูยังหืดขึ้นคอเลย
หนูยังไม่มีปลาฉลามเลยด้วยซ้ำ
90 แม็กเลยเหรออุ้ย90 นัดเลย แล้วก็มีแร่2แร่แล้วก็แร่ทองแร่
เหล็ก
แร่ทองแร่ silver แล้วก็แร่เหล็กแท่ง